สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มคราดติดรถไถครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของงานผลิตคราดติดผานพรวนแล้วก็ส่งงานลูกค้าครับก็ตามที่ผมลงคลิปนะครับส่วนมากจะเป็นคลิปสั้นวันนี้ผมจะมาลงคลิปยาวนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับที่จะเข้ามาสั่งซื้อหรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะสั่งซื้อแล้วติดตั้งยังไงนะครับแล้วก็คิวผลิตตอนนี้มีกี่ท่านแล้วนะครับแล้วก็น่าจะได้ของประมาณช่วงไหนลูกค้าจะได้วางแผนการใช้งานได้ถูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อเช้าก็มีลูกค้าหนึ่งท่านที่สั่งซื้อเข้ามาเพิ่มเป็น ติดโรตารี่ RX 183F นะครับอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับลูกค้าก็แชทมาถามผม หลายครั้งแล้วแหละนะครับผม จำชื่อใน Facebook ได้นะครับก็ทักมาถามหลายครั้งแล้วนะครับรอบนี้ลูกค้าก็ส่งชื่อที่อยู่มาจองเลยนะครับก็สินค้าจะขึ้นงานนะครับก็จะได้น่าจะได้ล็อตวันที่15นะครับ เพราะว่าผมจะดันให้มันถึง20ตัวนะครับ20ท่านนะครับที่ผมจะผลิตให้นะครับล็อตวันที่15นะครับตอนนี้ก็น่าจะ17ท่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมไล่รายละเอียดให้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกค้าที่สั่งจองมานะครับมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานเพิ่งเริ่มผลิตนะครับเริ่มผลิตให้วันนี้ก็เมื่อวานก็ประกอบได้2ท่านนะครับ ติดผานพวน รถไถฟอร์ดนะครับติดผานพวนรถไถฟอร์ดตัวนี้ก็บุรีรัมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว L50 นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็เหลือแค่พ่นสีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีจัดส่งหนึ่งท่านนะครับวันนี้มีจัดส่งหนึ่งท่านเป็นตัวนี้ครับนี่ลูกค้าโทรตามเมื่อวานนะครับตัวนี้สั่งของตั้งแต่เดือนธันวานะครับก็ผมแจ้งลูกค้าว่าหลังปีใหม่นะครับผมจะจัดส่งให้ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคราดติดผานพวนรถไถ จอห์นเดียร์50แรงนะครับ รถไถจอห์นเดียร์50แรงครับส่งที่ ตำบลเสริมขวานะครับอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับตัวนี้ก็ติดกับรถไถจอห์นเดียร์50แรงนะครับขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับคู่มือการใช้งานให้ไปด้วยนะครับอย่าลืมอ่านนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขึ้นงานให้อีก2ท่าน นี่ครับตัวนี้ก็ขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สเต็ปขาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่จะเห็นได้ว่าขามันจะไม่เท่ากันนะครับ50แรงกับ40แรงเนี่ยผมตัดเป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าใบผาน50แรงใบผาน24นิ้วนะครับ40แรงใบผาน22นิ้วนะครับใบผานไม่เหมือนกันผมจะตัดขาไม่เหมือนกันเพื่อที่จะให้การใช้งานเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดนะครับตัวนี้40แรงนะนี่40แรงสเต็ปขาก็จะประมาณนี้ครับเป็นเหล็กรางน้ำหน้า3นิ้วด้านบนก็จะประกบให้แบบนี้ครับส่วนด้านล่างเนี่ยครับนี่ด้านล่างก็จะดามให้นะครับจะเห็นได้ว่าตำแหน่งยึดน็อตเนี่ยจะเป็นเหล็ก2ชั้นนะครับ2ชั้นด้านบนหนา6มิลด้านล่างหนา6มิลทั้งหมดก็อยู่12มิลนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยผมดามให้ทั้งหมดนะครับด้านล่างนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบูชด้านหลังนะครับนี่บูชด้านหลังก็เปิดให้กว้างๆนะครับเพื่อที่จะให้ เหล็กด้านบนเนี่ยใส่เหล็กรางหน้า 3 นิ้วได้เหมือนกันนะครับเราจะไม่ลดขนาดของเหล็กลงนะครับเพื่อที่จะให้ความแข็งแรงเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บูทเนี่ยก็ตัดให้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับให้เต็มหน้า 3 เลยนะครับสำหรับด้านบนนะครับเราก็จะประกบให้แบบนี้ครับ นี่ประกบให้แบบนี้ครับนี่ นี่ครับแบบนี้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะดามให้นะครับรับประกันว่าความแข็งแรงเนี่ยแน่นหนาแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่า50แรงกับ40แรงที่ผมแจ้งว่าตัดขาไม่เท่ากันนะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ด้านหลังเท่ากันแล้วนะครับนี่ ดูด้านหน้านี่ครับเห็นไหมครับเพราะว่าใบผานมันคนละรุ่น ความจากด้านบนลงมาหาพื้นเนี่ยเราต้องคำนวณให้ดีนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าใช้งานได้ดีเพราะว่าด้านบนใบผานใหญ่ใบผานเล็กมันลงหาพื้นไม่เท่ากันแล้วก็ระยะการเผื่อที่ใช้งานไปเรื่อยๆแล้วผานมันเล็กลงนะครับก็จะมีตัวปรับระดับให้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวฟอร์ดนะตัวฟอร์ดก็จะขาใหญ่ตึบเลยนะครับเหล็กรางหน้า4นิ้วครับนี่ เหล็กรางหน้า4นิ้วเราก็ดามให้นะครับด้านข้างที่เราบากก็จะประกบให้แบบนี้ครับนี่ ครับตัวงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับติดผานพรวนนะครับ ทั้งติดผานติดโรตารี่ก็ สามารถที่จะผลิตได้นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูคิวนะครับ วันนี้ก็อยู่ 17 ท่านนะครับนี่ครับทั้งหมดนี้จะจัดส่งภายในวันที่ 15 นะครับ ผมจะดันให้มันถึง 20 ท่านนะครับผมจะดันให้ถึง 20 ท่านนะครับจากนั้นผมจะ ไม่ได้หยุดรับออเดอร์นะแต่ว่ารับเข้ามาแต่ว่าจะได้ของหลังวันที่ 15 ไปนะครับสำหรับล็อตนี้ผมก็จะส่งให้ ประมาณช่วงวันที่ 15 จะเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับเหลืออีก17 18 19 20 อีก 3 ท่านนะครับ อีก 3 ท่านที่จะได้รับของวันที่ 15 ก็พี่น้องสนใจก็โทรสั่งซื้อได้สอบถามได้ 088 747 8136 ฝั่งนี้ก็เตรียมตัดเหล็กแล้วนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนขานะครับ นี่โซนขา ตัวนี้ รุ่น L40 ตัวนี้รุ่น Ford นะครับเห็นไหมครับความแตกต่างกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราทำเป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับก็จัดให้เลยสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบูทนะครับผมไม่ได้ลงคลิปยาวให้ดูสักครั้งนะครับสำหรับงานจัดส่งนะครับที่ผมมีไปส่งเองก็มีค่อนข้างหลายท่านนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยเดี๋ยวผมไปติดตั้งให้ดูนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นคราดติดผานหรือติดโรตารี่ว่าติดตั้งยังไงนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังลังเลอยู่ว่า จะสั่งดีไหมกลัวติดตั้งไม่เป็นนะครับผมก็ฝากเข้าไปดูคลิปในช่องก็ได้นะครับลูกค้าจะได้มั่นใจว่าสั่งซื้อไปทางไกลอย่างลำปางเชียงใหม่เชียงรายหรือว่าสุราษฎร์ธานีสงขลาแบบเนี้ย สั่งไปแล้วกลัวติดตั้งไม่เป็นนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปดูใน ช่อง YouTube ผมได้ UM ส.เจริญการช่างนะครับพิมพ์เข้าไปเลยหรือว่าจะเป็นคราดติดโรตารี่วิธีติดตั้งคราดติดโรตารี่วิธีติดตั้งคราดติดผานผมลงคลิปไว้ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าจะได้มั่นใจว่าสั่งซื้อไปแล้วติดตั้งเองได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยอูเอ็มส.เจริญการช่างโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับวันนี้เดี๋ยวไปส่งงานลูกค้าครับขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับขอบคุณครับ